และความผูกพันให้กันอยู่เสมอมา เป็นความรักที่ลูกสาวอีสานมาคุณนะมึงดูดูดูมาลูกมามากินข้าวกับแม่ เพื่อนเอาแล้วแกงให้พระ เอาปลาคอใหญ่ ไม่มีอะไรค่ะเราจะกินข้าวมาวันเกิดคุณแม่ของเราสุดที่รักจุ๊บๆทีหน่อยสิเด็กคน ศาลาน้อยที่เราลงบ่อยๆนะคะแล้วเราก็มากินข้าวประจำจะประมาณนั้น วันนี้เอ่อพักกายสักหน่อยนะคะโอ้ลูกก็ดีนี่แต่พูดงามเด้อค่ะลูกนะคุณแม่ลูกดกเหมือนว่าทั้งลูกชายลูกสาวอีกคณะหนึ่งพากลุ่มแม่บ้านนะคะไป กินให้เสร็จแล้วเราค่อยไป เต้นอาหารนะคะ โยมสีอะไรนะ
ครับ
แก๊งนี้ทำงานหนัก ใช้แรงงานโอ้ลูกก็ดีนี่แต่พูดงามเด้อค่ะลูกนะคุณแม่ลูกดกเหมือนว่าทั้งลูกชายลูกสาวอีกคณะหนึ่งพากลุ่มแม่บ้านนะคะไป ถึงเด็กๆกันค่ะ กินข้าวเย็นนะคะหลังจาก ว่ายที่ไม่ได้เต้นใช้เสียงเพลงวะนี่หรือไหนโอ้ ศาลาน้อยที่เราลงบ่อยๆนะคะแล้วเราก็มากินข้าวประจำจะประมาณนั้น วันนี้เอ่อพักกายสักหน่อยนะ อันนี้เออดูมาเบิ่งบรรยากาศข้างทาง ข้างทางคือทุ่งนานะคะ บ้านคุณแม่ผอแบนนะคะอดีตเจ้านายเก่าเราแต่เรายังมีความรักงาน โอ้ happy birthday คุณแม่ อร่อยจริง อีกรอบหนึ่งเอามามา คือจะได้ย้อนใช้ดนตรีเนาะมือนี้เนาะ ศาลาน้อยที่เราลงบ่อยๆนะคะแล้วเราก็มากินข้าวประจำจะประมาณนั้น วันนี้เอ่อพักกายสักหน่อยนะคะทำงานติดต่อกันวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุด วันนี้เราคัดเลือกผอและพสตในสังกัดนะคะยังไม่เสร็จพรุ่งนี้เราดำเนินการคัดเลือกต่อ ทำงานติดต่อกันวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุด วันนี้เราคัดเลือกผอและพสตในสังกัดนะคะยังไม่เสร็จพรุ่งนี้เราดำเนินการคัดเลือกต่อ นี่เนี่ยเด็กนะคะเด็กหกสิบกว่านิดๆ เออมื้อนั้นมาสงกรานต์มื้อนี้มากินข้าวเออเบื้องนู้นหาข้าวให้กิน ศาลาน้อยที่เราลงบ่อยๆนะคะแล้วเราก็มากินข้าวประจำจะประมาณนั้น วันนี้เอ่อพักกายสักหน่อยนะคะสาดูงานที่ประจวบนะคะ เอ่อจะมีน้องจิ๊บกับ น้องต้องป้าหนิงนะคะแล้วก็น้องบอยลูกชายฉันเอง ไปกินข้าว วันก่อนก็สอบเปลี่ยนสายงานแล้วพอสตอุ้ยงาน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 แหมสุดที่รักของเราค่ะ วันก่อนก็สอบเปลี่ยนสายงานแล้วพอสตอุ้ยงาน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  อร่อยจริง อีกรอบหนึ่งเอามามา ก็จะได้ย้อนใส่ดนตรีเนาะมือนี้เนาะ งาน โอ้ Happy birthday คุณแม่ และความผูกพันให้กันอยู่เสมอมา เป็นความรักที่ลูกสาวอีสานมาคุณนะมึงดูดูดูมาลูกมา มากินข้าวกับแม่นี่นี่เด็กนะคะ เด็กหกสิบกว่านิดๆ เออมื้อนั้นมาสงกรานต์มื้อนี้มากินข้าวเออเบิ่งนู้นเอาหาข้าวให้กิน
ก็ใส่แล้วคนเรียนไกลเนาะ
กินให้เสร็จแล้วเราค่อยไป เต้นอาหารนะคะ โยมสีอะไรนะ
ครับ
แก๊งนี้ทำงานหนัก ใช้แรงงาน ศาลาน้อยที่เราลงบ่อยๆนะคะ แล้วเราก็มากินข้าวประจำจะประมาณนั้น วันนี้เอ่อพักกายสักหน่อยนะคะ กินให้เสร็จแล้วเราค่อยไป เต้นอาหารนะคะ โยมสีอะไรนะ
ครับ
แก๊งนี้ทำงานหนัก ใช้แรงงานสาดูงานที่ประจวบนะคะ เอ่อจะมีน้องจิ๊บกับ น้องต้องป้าหนิงนะคะ แล้วก็น้องบอยลูกชายดิฉันเอง ไปกินข้าว
เพื่อนเอาเราได้แกงให้พระ เอาประคองเนี่ย
แล้วแต่ ไม่มีอะไรค่ะเราจะกินข้าวมาวันเกิดคุณแม่ของเราสุดที่รัก จุ๊บจุ๊บทีหน่อยสิเด็กคนหน่อยดูสภาพ ดูที่นั่นเหลนนะคะ ไม่ใช่หลานนะนะคะ วันก่อนก็สอบเปลี่ยนสายงานแล้วพอสตอุ้ยงาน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 แหมสุดที่รักของเราค่ะ
มาสู้
กินให้เสร็จแล้วเราค่อยไป เต้นอาหารนะคะ โยมสีอะไรนะ
ครับ
แก๊งนี้ทำงานหนัก ใช้แรงงาน
เพื่อนเอาเราได้แกงให้พระเอาประคองเนี่ย
แล้วแต่ ไม่มีอะไรค่ะเราจะกินข้าวมาวันเกิดคุณแม่ของเราสุดที่รัก จุ๊บจุ๊บทีหน่อยสิเด็กคน
ก็ใส่แล้วคนเรียนไกลเนาะ
อยู่เด็กๆกันค่ะ กินข้าวเย็นนะคะ หลังจาก วายที่ไม่ได้เต้นใช้เสียงเพลงวะนี่หรือไหนโอ้ ไม่รู้ว่าพจัดงานได้น่ะมาซื่อๆอีหลีอ้อมก็ไม่ได้บอก
เอาเจ้าจะพี่ตามนี้
ไม่ได้กิน กันไปซื้อ ถ้ากันซื้อมากินอ่ะนะซื้อกินอ่ะนะ
ไม่ไม่พ่ออยากกินตำ อันนี้นะ
อร่อยจริง อีกรอบหนึ่งเอามามา ก็จะได้ย้อนใช้ดนตรีเนาะมือนี้เนาะ และความผูกพันให้กันอยู่เสมอมา เป็นความรักที่ลูกสาวอีสานมาคุณนะมึงดูดูดูมาลูกมา มากินข้าวกับแม่สาดูงานที่ประจวบนะคะ เอ่อจะมีน้องจิ๊บกับ น้องต้องป้าหนิงนะคะ แล้วก็น้องบอยลูกชายดิฉันเอง ไปกินข้าวกินให้เสร็จแล้วเราค่อยไป เต้นอาหารนะคะ โยมสีอะไรน่ะ แก๊งนี้ทำงานหนัก ใช้แรงงาน วันก่อนก็สอบเปลี่ยนสายงานแล้วพอสตอุ้ยงาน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 นี่นี่เด็กนะคะเด็กหกสิบกว่านิดๆ เออมื้อนั้นมาสงกรานต์มื้อนี้มากินข้าวเออเบิ่งนู้นหาข้าวให้กินบนมาเบิ่งบรรยากาศข้างทาง ข้างทางคือทุ่งนานะคะ บ้านคุณแม่ผอแบนนะคะอดีตเจ้านายเก่าเราแต่เรายังมีความรักศึกษาดูงานที่ประจวบนะคะ เอ่อจะมีน้องจิ๊บกับ น้องต้องป้าหนิงนะคะแล้วก็น้องบอยลูกชายดิฉันเอง ไปกินข้าว โอ้ happy birthday คุณแม่
เพื่อนเอาแล้วแกงให้พระ เอาประคองไง
แล้วแต่ไม่มีอะไรค่ะเราจะกินข้าวมาวันเกิดคุณแม่ของเราสุดที่รักจุ๊บจุ๊บทีหน่อยสิเด็กคนไหนสุดที่รักของเราค่ะ
มาสู้
ลูกสาวนั่งนั่งลูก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  เมนูเดียวกันนะคะหลายโต๊ะกันนะเดี๋ยวเราจะ ไม่รู้ว่าพจัดงานด้วยนะมาซื้อๆนี่อ้อมก็ไม่ได้บอก
เอาเจ้าจะพี่เห็นแบบนี้นะ
กันซื้อ ไม่ไม่ค่อยอยากกินนะ แห่สุดที่รักของเราค่ะ
มาสู้
มาเบิ่งบรรยากาศข้างทาง ข้างทางคือทุ่งนานะคะ บ้านคุณแม่ผอแบนนะคะอดีตเจ้านายเก่าเราแต่เรายังมีความรักไม่รู้ว่าพจัดงานด้วยนะมาซื้อๆนี่อ้อมก็ไม่ได้บอก
เอาเจ้าจะพี่เห็นแบบนี้นะ
กันซื้อ ไม่ไม่ค่อยอยากกินนะ และความผูกพันให้กันอยู่เสมอมา เป็นความรักที่ลูกสาวอีสานมาคุณนะบุญดูดูดูมาลูกมามากินข้าวกับแม่ อันนี้เออดูเด็กๆกันค่ะ กินข้าวเย็นนะคะหลังจาก วายที่ไม่ได้เต้นใช้เสียงเพลงวะนี่หรือไหนโอ้ มาทำงานติดต่อกันวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุด วันนี้เราคัดเลือกผอและพสตในสังกัดนะคะยังไม่เสร็จพรุ่งนี้เราดำเนินการคัดเลือกต่อ และความผูกพันให้กันอยู่เสมอมา เป็นความรักที่ลูกสาวอีสานมาคุณนะบุญดูดูดูมาลูกมามากินข้าวกับแม่ เฮาน่ะขึ้นมาเอาไปเผาเค้กให้เรามาเฮาเมามาหอดได้ยินเสียงเพลงเอายายมาสวัสดีค่ะเจ้าคือสวยแท้ โอ้เจ้าคืองามแท้นี่นี่เด็กนะคะเด็กหกสิบกว่านิดๆ เออมื้อนั้นมาสงกรานต์มื้อนี้มากินข้าวเออเบิ่งนู้นหาข้าวให้กินแห่สุดที่รักของเราค่ะ
มาสู้
ไม่รู้ว่าพจัดงานด้วยนะมาซื้อๆนี่อ้อมก็ไม่ได้บอก
เอาเจ้าจะพี่เห็นแบบนี้นะ
กันซื้อ ไม่ไม่ค่อยอยากกินนะ ศึกษาดูงานที่ประจวบนะคะ เอ่อจะมีน้องจิ๊บกับ น้องต้องป้าหนิงนะคะแล้วก็น้องบอยลูกชายดิฉันเอง ไปกินข้าว เฮาน่ะขึ้นมาเอาไปเผาเค้กให้เรามาเฮาเมามาหอดได้ยินเสียงเพลงเอายายมาสวัสดีค่ะเจ้าคือสวยแท้ โอ้เจ้าคืองามแท้มาเบิ่งบรรยากาศข้างทาง ข้างทางคือทุ่งนานะคะ บ้านคุณแม่ผอแบนนะคะ อดีตเจ้านายเก่าเรา แต่เรายังมีความรักงาน โอ้ happy birthday คุณแม่ และความผูกพันให้กันอยู่เสมอมา เป็นความรักที่ลูกสาวอีสานมาคุณนะบุญดูดูดูมาลูกมา มากินข้าวกับแม่ ศาลาน้อยที่เราลงบ่อยๆนะคะ แล้วเราก็มากินข้าวประจำจะประมาณนั้น วันนี้เอ่อพักกายสักหน่อยนะคะ